ก้าวแรกเพื่ออุบัติเหตุที่เป็นศูนย์ ให้พนักงานรักษามาตรฐานการทำงานที่ปลอดภัย หรือ เอส ดับเบิลยู เอส และกฎความปลอดภัย
มามูลูแมนมาแล้ว ตอนนี้บริษัทให้ความสำคัญกับบทบาทด้านความปลอดภัยของโฟร์แมน คุณอาจจะสงสัยว่าทำไม วันนี้ผมจะพาคุณไปฟังคำตอบจากท่านประธานบริษัทของเราขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
ผมคือมามูรุแมน ซึ่งได้รับภารกิจจากบริษัทให้เป็นวิทยากรพิเศษด้านความปลอดภัย วันนี้ขอขอบพระคุณท่านประธานมากที่สละเวลาให้กับผม ผมมาคุยกับท่านประธานในวันนี้ มีคำถามอยากจะถามท่านประธานว่าทำไมบริษัท เอ็น ซี เค จึงให้ความสำคัญกับบทบาทของโฟร์แมนเป็นอย่างมาก ซึ่งผมจะนำสารนี้ไปบอกกล่าวกับโฟร์แมนทุกคนให้รับทราบ
生産現場の各チーム、生産現場とスタッフ、生産本部全体、それぞれのチームワークが会社全体を支える大事な柱となる。特に製造メーカーの財産である生産現場チームのリーダーとしてのフォアマンの役割は大きいんだよ。だからフォアマンは自分の立場をよく理解して強いチームを育てて会社に貢献してほしいんだ。
ครับ
じゃあよろしく頼むぞ。
โฟร์แมนคือผู้นำของทีมผลิต เพื่อช่วยพัฒนาบริษัท
อ๋อเข้าใจแล้วครับ โฟร์แมนคือผู้นำของทีมผลิต และมีการกล่าวไว้ว่าโฟร์แมนที่ดี ต้องมีศักยภาพด้านความไวสามประการด้วยกัน คุณพอจะรู้ไหมว่ามันคืออะไรบ้าง
ศักยภาพ สาม ประการของโฟร์แมนคือ หนึ่ง ค้นหาสิ่งผิดปกติ สอง ทำให้พนักงานปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยและ เอส ดับเบิลยู เอส ให้ได้ สาม ติดตามผลการปฏิบัติตามกฎของพนักงานและทำการปรับปรุง เอส ดับเบิลยู เอส คือมาตรฐานการทำงานที่ปลอดภัย
แล้วคุณล่ะ ได้ใช้ประสิทธิภาพในการค้นหาสิ่งผิดปกติได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มหรือยัง เราได้ตามไปดูการ training โฟร์แมนเพื่อที่จะได้รู้ว่าพื้นที่การทำงานจริงๆของคุณนั้นมันเป็นอย่างไร
ค้นหาสิ่งผิดปกติ
ถ้าคุณทำงานอยู่แต่ในไลน์ของคุณเป็นเวลานานๆ มันอาจจะทำให้คุณเคยชินกับพื้นที่การทำงาน และมันอาจจะทำให้คุณละเลยต่อสิ่งผิดปกติเล็กๆน้อยๆ และคุณก็จะคิดว่าสิ่งผิดปกติเล็กๆน้อยๆนี่ไม่เป็นไร
จากที่ทีมนี้เข้าไปเช็ค หรือไปตรวจดูค้นหานะครับโหเห็นเยอะมากเลยนะครับ จากที่เราอยู่ทุกวันทุกวันมองไม่เห็นนะ เราคิดว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย เกิดความชินชากับสำหรับเรา เราคิดว่ามันไม่เป็นไรไง เพราะว่ายังไม่เกิด
ผมคงต้องไปตรวจไลน์ของตัวเองบ้างแหละ เพราะว่าไลน์เราอาจจะโดนคอมเมนต์มากกว่านี้ก็ได้ เพราะผมไปดูที่อื่นเนี่ย มันผิดหูผิดตาไป ถ้าหากในไลน์ของเราเนี่ย มันเกิดการชินชากับงาน มันทำให้มองไม่เห็น
บางทีเราอาจจะมองข้ามมองผ่านไป มัวแต่ไปดูเรื่องของเครื่องจักร แต่ไม่ได้ดูตัวของพนักงานนะครับ คือเราดูลักษณะว่าเป็นห่วงลูกน้องเราว่าวันนี้เขามีสุขภาพจิตใจดีไหมสุขภาพร่างกายดีไหม
หากโฟร์แมนละเลยสิ่งผิดปกติ และคิดว่าไม่เป็นไร ศักยภาพในการค้นหาสิ่งผิดปกติก็จะลดลงเรื่อยๆ และก็จะคิดว่าสิ่งผิดปกตินั้นเป็นเรื่องปกติ ซึ่งการคิดแบบนี้ถือว่าเป็นเรื่องอันตรายอย่างมาก ซึ่งอุบัติเหตุร้ายแรงมันได้เกิดขึ้นแล้วกับลายที่ละเลยสิ่งผิดปกติ
ตอนนี้ก็งานหมดแล้วนะ ขอให้ทุกคน เวลาที่ว่างอยู่ก็ขอให้ทุกคนเคลียร์ความสะอาดให้เรียบร้อย
ครับผม ครับผม